แล้วใส่เข้าให้เฉียงเข้าเนาะถ้าเข้าตรงๆมันจะติดแก้มนะครับ
เออค่ะ
ทีนี้เล็งสองซี่ด้านหน้าให้ตรงเล็งสองซี่ด้านหน้าให้ตรงก่อน นะครับ โอเคแล้วก็กดเข้าได้เลยครับ
กดอ่ะ
กดจากข้างหน้าครับกดจากข้างหน้าเลยเอาใหม่ นะครับเล็งสองซี่ด้านหน้าให้ตรงแล้วกดจากด้านหน้ากดแรงๆเลยครับ
อืม
ดีครับตอนนี้ไล่กดกลับไปด้านหลัง ดีครับ โอเค ดีครับทีนี้เดี๋ยวลองฟันล่างนะครับฟันล่างเหมือนที่หมอบอกคือให้เอาด้านซ้ายเข้าก่อนนะครับ กดด้านซ้ายซี่ข้างในสุดให้ลงล็อกเลยครับ แล้วไล่กดกลับแล้วไล่กดมาด้านหน้าเลยครับ เอาเฉพาะด้านซ้ายมาถึงด้านหน้ากด แล้วไล่ไปด้านขวาดีครับ ทีนี้อาจจะรู้สึกเด้งๆก็ให้ใช้ตัวชูวี่นะครับ กัดมาเลยครับตั้งแต่ซี่ข้างใน กัดมาด้าน